ร่วมทดสอบพลังกายพลังใจในช่วงซุปเปอร์เกมกับไวตามิลแชมป์
ซุปเปอร์เกมอาเซียนครับเกมแรกของเราเป็นการรวมพลังเพื่อเปิดตลาดการค้าครับ
ขอต้อนรับสู่ช่วงซุปเปอร์เกมอีกแล้วกับเกมของไวตามิลแชมป์
ไวตามิลแชมป์ แม่เกมนี้เลยคุณ
ทำไงเหรอ
ต้องไปเปิดประเทศเปิดตลาดไม่เปิดประเทศเปิดตลาดดิ
เปิดตลาด เปิดตลาดที่ไหนอ่ะ
ยุโรปไง
อ๋อนั่นไงไปเปิดที่ยุโรป
นู่นยุโรป โดยการนี่ปลา
ปลา
ลงห่วง
อะไรปลาช่อน
ปลาช่อนไม่ใช่ปลาช่อนปลาลูกบอล
ปลาลูกบอลเหรอ
ลงห่วงถ้าลงห่วง10
10 คน
คนเอาลูกเดียว
เอาลูกเดียว
ลูกเดียว
แล้วถ้าไม่ลงอ่ะ
ก็ไม่ลงก็ไม่ลงไง
ไม่ลงก็ตกน้ำประเทศแรกครับมาเลเซียเชิญ
มาเลเซียมาเลย
มาเลยครับเข้าตำแหน่งครับชุด
เฮ้ย
โอ้โห แผ่นดินสุด
เอาซ้อมมาเลย
ฟิลิปปินส์เชิญ โอ้โห
เฮ้ยเฉียดฉิวเกือบแล้วเกือบเฮ้
ประเทศต่อไป เฮ้ย
ย
เมียนมา
เมียนมาแวบเปิดประเทศเต็มหัวเพื่อนเลย
เมียนมาไม่ได้กินข้าวประเทศต่อไป
ว้า ไทยแลนด์
ประเทศไทยสู้ครับไทยแลนด์
ไทยแลนด์ ไทยแลนด์
เฮ้ยจะไป
ดูท่า ไงเล่า
ฟุกนี่หว่า
เห็นไหมเล่าไม่ฟุก
ฟุกเห็นน่ะ
ไม่ฟุก
ไอ้เดี๋ยวขอดูทีไทยเราคิดว่านายฟุกแน่ๆ
เอาดิ ไม่ฟุกอยู่แล้ว
ถ้านายทำไม่ได้แล้วเราสั่งนายลงน้ำเลย
จริงมาก
พร้อมแล้วไทยไปคิงอ่ะชูเลยไทย
ดู
ซุปเปอร์เกมท้ากับทาย ข้อนี้เราต้องทายว่าตัวแทนจากประเทศไทยจะชูตลูกนี้ลงหรือไม่ครับลูกแรกก็ลงไปแล้วเข้ารอบไปแล้วนะเปิดตลาดการค้าได้แล้วแต่ลูกเนี้ยชูตเล่นๆเขาท้าว่าเมื่อกี้ฟลุกลูกที่2ชูตจะลงไหม
ไม่ลงค่ะ
ไม่ลงเพราะอะไรแตงกวา
เพราะกะระยะแล้วว่ามันน่าจะเลยแต่ก็ไปไม่ได้ครับลงครับ
โอ้คุณก๊อฟครับ ลงเพราะอะไรครับ
เพราะ ว่ามันอาจเด้งให้ตรงป้ายอย่างนั้น
แล้วก็แทกลงไปทีนะ
ครับ ครับ
คุณไนท์ลงนะครับนี่คิดไม่เหมือนกันนะครับคุยกันไหมครับปรึกษากันครับกองเชียร์ช่วยด้วยครับ
ลงครับ ลงลง ไม่ลงดิมันจะไกลแล้วเนี่ยมันจะเบี้ยวแล้วเนี่ย โอเคนะไอ้
อ้าวพวกเรามั่นใจทายว่า
ไม่ลงครับ
แม่ตัวแทนจากประเทศไทยครับเขาบอกว่าคุณชูดไม่ลงนะครับคุณช่วยพิสูจน์หน่อยครับว่าลงหรือไม่ลงครับ
ดู
พัดจะเบา พัดจะเบาว่า
เราบอกนายแล้วฝีมือ
เขาเรียกว่าอะไรรู้ป่ะเนี้ย
อะไร
เขาเรียกฟุกสองครั้งเอ้าเพราะฉะนั้นครับในด่านของไวตามิลแชมป์ครับด่านนี้ทำสำเร็จครับ
ไม่ถูกจ้า ไม่เป็นไรครับเวลาสะสมยังอยู่ที่10 วินาที ลุ้นกันต่อนะครับกับซุปเปอร์เกมอาเซียนเกมนี้เราจะรวมใจเปิดพรมแดนอาเซียนเป็นหนึ่งเดียวกัน
วันนี้พวกเราจะมาทำลายกำแพงกับด่านของซูโม่มินิคุกกี้
ถูกต้อง
มี3เป้าทำลายให้ได้ เราให้10 คน
10 คน
ต้องทำให้ได้
ต้องรวมเป็นหนึ่งเดียว
ถูกต้อง10ประเทศอาเซียนพร้อมไหมครับ
ถูกต้อง
พร้อมแล้วเล็งป้า
สิงคโปร์
โอ้ยเกือบโดนหัว ต่อไป กัมพูชา
กัมพูชายืนได้นะ
โอ้ดูคิ้วเขาโอ้โห ต่อไปบรูไนครับ
บรูไน
บรูไน บรูไน โอ้ย จะเร็วไปบ้างแล้วอินโดนีเซียครับเล็งก่อนครับแล้วก็
เล็ง
ไปเลย
ทลายครับโอ้โห
มาเลยครับป้า
เล็ง
ว้าย เหลืออีก5ประเทศ
ได้แน่นอนเหลือต้อง5 คน
เวียดนามเล็งครับดูป้า
นั่นไงไม่โดนไม่โดน
ต่อไปครับประเทศ ฟิลิปปินส์
ฟิลิปปินส์นะ
พร้อมแล้วป้า
เหมือนจะเป็นลม
โอ้ย เหลืออีก3ประเทศมาเมียนมามาเล็งค่ะ ไว้
เหลือ2ประเทศแล้ว
เหลือ2ประเทศครับ
เหลือลาวกับไทย
นี่เดี๋ยวจะบอกให้ถ้าน้องลาวเนี่ยปาไม่โดนถือว่าแพ้เลยนะ
แพ้เลยเหรอ
ลาวไป ขอโทษนะคะฝนตกค่ะ
เห็นไหม
แฉะเลย
เราบอกแล้วไม่ได้หรอก
ในด่านของซูโม่มินิคุกกี้ครับ ทำไม่สำเร็จครับ
ไม่สำเร็จอ่ะเท่าไรก็แพงไม่ได้
ซุปเปอร์เกมท้ากับทาย เกมนี้พี่ซุปขอท้าความแม่นของพวกเราครับ เกมนี้ถ้าก๊อฟแม่นยำทำได้รับ5วินาทีครับพร้อมนะ ไปครับ ไม่ได้ครับปรบมือหน่อย ยังมีเกมให้ลุ้นต่ออีก 2 เกมนะครับ ทางบ้าน Facebook ซูเปอร์จิ๋วรอพวกเราอยู่มีกิจกรรมให้ร่วมสนุกนะครับ แล้วก็แวะมาทักกันด้วยที่แฟนเพจพี่ซุปซูเปอร์จิ๋วครับ
ร่วมทดสอบพลังกายพลังใจในช่วงซุปเปอร์เกมกับซูโม่
ได้ พวกเรานี่แหละคือซุปเปอร์จิ๋ว